วันนี้เราจะไปท่องเที่ยวกันนะครับ แต่ว่าคุณคนนี้เขาจะเฝ้าบ้านให้เรานะครับ เขาคงไม่อยากไปเที่ยวนะครับ เขากำลังชื่นชมธรรมชาตินะครับ ที่บ้านอยู่นะ แว่นแก้วเอ้ย อ่า วันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับ
阿拉斯加，阿拉斯加。
阿拉สก้า ไปกินปู阿拉สก้า โอ้ yes โอเค <laughs> เอาครับ เฝ้าบ้านดีๆนะครับ ไปแล้วนะครับ เขาจะเฝ้าบ้านครับ เขาจะเฝ้าบ้าน <laughs> เออโบกไม้โบกมือ
บ้านเราสวยอะพ่อ
มันส่งไปไหนเนี่ย
แล้วมันปรับกล้องหน้าได้ไหมวะ
กดสองทีมันจะอยู่ในระดับมาตรฐาน กดสามทีมันจะหันกล้อง
มันมองมันเหมือนประเภทเราเคย
มาอีกด้าน
หัวเอ้
อยู่อยู่มา
วมเอ
ย
เยี่ยมแน่
้ย เดี๋ยวก่อนคาดเข็มขัดก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย
นี่ปลอดภัยมากเลยขับไปคาดไปค่ะ โอเค
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราจะพาท่านไปท่องเที่ยวที่อำเภอลานสเก็ต เฮ้ย ไม่ใช่ ลานสกา
เอ้ย ถูกแล้ว
เออ ถูกแล้ว <laughs> ไปที่หมู่บ้านคีรีวงศ์ที่ที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ ไม่รู้ใครเป็นคนวัดนะ แต่เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ อากาศดีมากเลยร้อนดี อ่า เราเดินทางกันเลยครับ
แต่ราชการเราไปตีคลี
อะไรนะ
ลาสกา หมู่บ้านคีรีวงศ์หมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งจะเริ่มออกจากที่บ้านนะครับ ก็โอ้ เราจะใช้เวลาจากจุดนี้เดินทาง สามสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบนาที
โควิดโกมาคงจะใช้แบบนี้นะ
นะครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ
นะ ผสมผสานกัน
จากบ้านไป คีรีวงศ์ก็ใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ
มันก็ชัดเจน
สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ นะเราก็จะไป ดูธรรมชาติสายน้ำ นกเขามีแล้วดูที่บ้านได้ <laughs> จะเจออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามเราไปนะครับ
เนี่ยถ้าตรงไปก็ราชภัฏนคร จากแยกนี้ไปสักสองสามกิโล
เราจะเข้าไป สิบเก้า กิโลเมตร จะถึงหมู่บ้านคีรีวงศ์ อำเภอลานสกาว เราจะถึงอำเภอก่อนนะครับ อำเภออีก สิบสอง กิโล
ระหว่าง
ถ้าใครอยากจะพรางตัวก็ซื้อชุดตรงนี้ก่อนได้เลย
ระหว่างหกสิบโล
มีชุดทหารขาย
อ๋อ
จำได้ไหมที่เราเคยมาพัก
แล้วก็ทำคลองคอนกรีตใหญ่ๆแล้วขังไว้นะ
ทำได้
ไม่ใช้ทั้งปี ฝนตกมาก็เติม
นี่จะถึงแล้วเนี่ยอีกกิโลกว่าก็ถึงแล้วนะ
ครับ
ถึงแล้ว
น้ำก็ไม่เยอะนะ
นี่แม่กับพ่อจำได้ไหม
นี่ไงเราเคยพักนี่ไง รีสอร์ทรีสอร์ท
เป็นโรงแรมเดียวที่ดีที่สุด ในคีรีวงศ์
มีน้ำตกวังไม้ปัก
นอกจากคนมาจากต่างจังหวัดจริงๆนะที่จะพักที่นั่น พวกคนในในนครก็ไม่พักหรอกมามันก็กลับ
กินจะซื้อทุเรียนให้กินด้วย จะได้เอาเม็ดไปปลูก มาเราต้องมา เช็คอินตรงนี้ เราจะไปร้านนั้นเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ชมบรรยากาศ
ต้องไปวิวซันนี่
ที่นี่เหมือนเขาจะมาทำ กวาดขอบขอบให้เป็น เนี่ยเมื่อก่อนมัน
เฮีย
เกะกะมากเลยหิน
ครับ
จอดลงไปดูตรงนี้หน่อยไหม
เนี่ย เออก็มีการลอกลอกก้นคลองให้มันราบเรียบขึ้น
หรือขากลับก็ได้ตรงไหนก็ได้
อืม
แล้วเอาหินไปวาง
น้ำมันดูดีกว่าครั้งที่แล้วอ่ะ
ข้าง
เหรอ
เออ
รู้สึกว่าเขากวาดนะเนี่ยกวาดท้องคลองกวาดหินท้องคลอง ให้มันเป็นทรายล้วนๆ แต่ก่อนมันขรุขระขรุขระเต็มไปหมดข้างมันมีถนน
ไม่แค่
นี่คำแมวเลยนะเนี่ย
ถนนเป็น
รถคันนั้นยังลงได้เลย
เนี่ยเขากวาดท้องคลองแล้วเนี่ย
นี่มันลงตั้งแต่อาทิตย์ก่อนยังไม่ได้ขึ้นนะ
เนี่ยกวาดไว้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางนี้กวาดเลยกวาดเนี่ย
เฮียอังกฤษอยากถ่ายรูปด้วยนะ
เออ
เพื่อให้เล่นน้ำเป็นจุดเล่นน้ำเนี่ย
เขามาล้างรถว่ะ
ล้างรถ
เอ้ย
เฮ้ยขมแมวหน่อยขมแมวขมแมวหน่อย
เอ้ย
เนี่ยจะลงไหมโจร
นี่มีศาลาเออฮะ
น้ำหลากแบบ
อืม
เหมือนเชียงรายเลย
วิวสวยว่ะตรงนั้น
นานๆได้มาแล้ว
พอไม่ไม่มีหินนะน้ำมันก็นิ่งธรรมดา
มีข้าง
ถ้ามันมีหินมันยังดูนะมีน้ำออก
เออมันดูไหล
ข้างบนเป็น
อันนี้มันมันโฟลมันโฟล
อะไรนะเป็นคาเฟ่
Rooftop ใช่หนูเป็นที่พักเธอ
แล้วไงมันก็เลยเหมือนดูนิ่ง ก็ไหล
ระวังรถมาครับผม
ข้างนี้ไม่เกาหลี
เดี๋ยวตกไป เออนกนกนกตก
เดี๋ยวดูสิน้ำเย็นไหม เย็นไหมเย็นไหมโอ้เย็นดี น้ำเย็นอยู่นะ เดินเล่นอยู่แป๊บเดียวฝนตกเลยนะครับเนี่ย โอ้โหแบบ อากาศนี่แบบ อุดมสมบูรณ์มากเลย เมื่อกี้ฝนยังไม่ตกเลย เปิดแป๊บแป๊บฝนตกเลยอ่ะเนี่ยดูบนเขาโอ้โหคลึ้มมาก
จะขึ้นหัวให้นะเออจะหัวให้หนึ่ง
ผ่านไปห้านาทีนะครับหลังจากที่ฝนตกลงมา ได้ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาที แดดจ้าแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีฝนแล้ว ก็มาเดินเล่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะเดินลงไปลุยน้ำตก น้ำใสไหลเย็น แต่ไม่เห็นตัวปลา ลื่นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เย็นเย็นเย็น เย็นดีจัง เขามาเรียงหินมาหรือเปล่าเนี่ย เออหรือมันเป็นแนวของมันเองครับ ตอนนี้ก็เดินเล่นอยู่ น้ำใสไหลเย็น อากาศสดชื่นนะครับมีละอองฝนนิดหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกไปได้ประมาณสักหนึ่งนาที นึกว่าจะไม่ได้เดินเล่นต่อแล้วนะครับ สุดท้ายแป๊บเดียวฝนหยุด เราก็มาเดินลุยลำธาร นี่นะด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะครับภูเขาบรรยากาศแบบ สดชื่นมาก บนยอดเขาก็จะครึ้ม ครึ้มๆหน่อยครึ้มๆหน่อยบนยอด นะน่าจะมีฝนตก บนยอดเขานะครับ น้ำป่าคงไม่มาตอนนี้หรอกนะ <laughs> นี่เราเดินมานะครับ แล้วก็ตรงนู้นเป็นคาเฟ่ พ่อกับแม่ไปนั่งรออยู่บนคาเฟ่เรียบร้อยแล้ว ตรงนู้นเป็นต้นน้ำนะฮะ ตรงนี้ก็น้ำตกก็จะไหลไปไหลไปข้างล่างนะไปตรงนู้น เดินแช่น้ำก็เย็นดีนะ ต้องเดินระวังหน่อยแต่ว่าหินไม่ค่อยลื่นนะ ก็เดินได้สบาย โอเค อุ๊บอุ๊บว้าว เปียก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  โอเคถึงฝั่งแล้ว โอเคเรียบร้อย ครับ ตอนนี้ฝนตกอีกแล้วนะ ฝนตกอีกแล้ว อ่าก็คงจะประมาณนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้าฝนของปากใต้นะครับเพิ่งเริ่มหน้าฝน หน้าฝนของทางใต้ก็จะ หลังจากหน้าฝนของภาคอื่นๆนะครับภาคอื่นๆก็ สิ้นเดือนตุลาก็หมดหน้าฝนนะ พอเดือนพฤศจิกา ก็จะเป็นหน้าฝนของภาคใต้นะครับพฤศจิกาธันวา อะไรพวกนี้ฝนมันจะตกเยอะช่วงนี้ นะทางใต้น้ำมันจะท่วมก็ท่วมพฤศจิกาธันวานี่แหละ นะ เนี่ยครับ ตรงนี้เขาก็ จะทำเป็นทางเชื่อมระหว่างสองฝั่ง มีถนนด้านบนนู้น นะแล้วก็มีทางทำทางมา เชื่อมไปถนนด้านบนนู้นข้ามข้ามน้ำตกนะครับ เรียกว่าเป็นสายลำธารดีกว่านะไม่เชิงน้ำตกว้าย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  นี่ สายน้ำ หลั่งไหล ตรงนี้ก็ไหลแรงเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้ หลังจากที่เราเดินถ่ายรูปที่น้ำตกกันอย่าง
เมามัน
สาสมแล้ว <laughs> เราก็จะไปคาเฟ่นี้ครับ คาเฟ่ Good Time Cafe ระวังรถนะครับ ข้ามถนนด้วย ขี่รถกันเมามันมาก ใช่
แม่กับพ่อต้องแม่
มีมีลูกค้าคนอื่นอยู่เนาะ อ่ะเปิดเข้าประตูเลยครับ
แม่กับพ่อต้องย้ายโต๊ะ
ย้ายไปไหน
ต้องแดดมันส่อง
แดดส่อง
ร้อนดีแท้
แหมได้ที่นั่งกิน
ชาชาร้อนดีไหมพ่อ
ชาเขียว
จ้ะ แม่นั่งกับพ่อ
นี่เรานั่งนี่ก็ได้ นี่นั่งนี่
อยากได้โกโก้อะไรนะ
แล้วไปเจอคลองสะพานขาดพอดี ถอยกลับไปเหมือนเดิม วันนี้ปิดครับ
ก็ต้องไปย้อน
เปิดทุกวัน
เนี่ยรถจอด
ร่างกายหลายด้าน
นี่ครับหลังจากไปเหน็ดเหนื่อยที่ลานสกามาเราก็มากินข้าวแกงใต้แท้ๆนะครับ
โดย
แต่ว่าเราหิวมาก
หิวมาก
ตอนนี้คือมันไม่เหลือร่องรอยอะไรแล้ว
แทบไม่รู้ว่าเคยเป็นแกงใต้มาก่อน
<laughs> นี่เป็นร้านแกงใต้นะครับ
พอพอกินแล้วจะพูดใต้ได้ชัดมากนะคะ
พืชดำเลย
อันนี้อันนี้แกงส้มฮะอันนี้แกงส้ม อันนี้แกงอะไร
คั่ว
ขั้วเนื้อ
คั่วเนื้อคั่วเนื้อ
เนื้อ
อันนี้อันนี้หมูหวาน
หมูหวาน
อันนี้
ต้มชะมวง
ต้มชะมวงแล้วก็ขาหมู
ต้ม
หมู
เออ
ต้มยำขาหมูใบชะมวง
ส่วนอันนี้เป็นน้ำพริก